สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ตาชัยมีหนวด จะแกงเนื้อ นี่เนื้อตาชัยหั่นไปแล้ว นี่พริกแกงใต้ แกงเนื้อกับ หน่อไม้เปรี้ยว หรือหน่อไม้ดองนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกัน ตาชัยใส่เนื้อไปรวนกับกะทิก่อนนะ แต่ใครไม่นั่นก็แกงสดก็ได้นะไม่ต้องรวนแต่ตาชัยชอบรวนก่อน แกงสดก็ใส่กะทิลงไปกะทิแตกมันก็ใส่พริก แล้วก็ใส่เนื้อ ลงไปผัด ตาชัยชอบ เนี่ยแบบเนี้ย เนื้อลงไปรวนก่อน อันนี้ตาชัยจะช่วยน้ำมันช่วยหน่อย สูตรของตาชัย กะทิลงไป ไม่ต้องรอให้แตกมัน ใส่พริกแกงไปเลย นะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปรอแตกมันย่องแล้วเนี่ย สูตรของตาชัยไปทำกินกันได้ไม่ต้องไปรอเคี่ยวกระทงกะทิ นี่จังหวะเราผัดไปเนี่ยกะทิมันแตกมันมันหอมมันเอง เนี่ยตาชัยไม่ต้องรอเนื้อสุกนะใส่นี่ไปเลย ใส่หน่อไม้ตาชัยล้างไว้ไหลน้ำแล้วเนี่ย ใส่หน่อไม้เปรี้ยวลงไปเลยหน่อไม้ดองนี่แหละ ไม่ต้องไปรอเนื้อสุกพอเนื้อเรารวนไว้บ้างแล้ว เนี่ยใส่ลงไปผัดเลย อืม อืม ปล่อยมัน อันนี้นะจะใช้จะใส่กะทิไปรอบๆนะ แล้วปล่อยทิ้งไว้ ปล่อยทิ้งให้มันเดือด ปรุงหน่อย ปรุงละ ผงชูรส ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากใส่ใส่สาม ผงปรุงรส ใช้ขอน้ำปลาอีกหน่อย โอเค จะข้นไปหน่อย ข้นไปใช้เติมน้ำไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม น่ากินไหม แกงเนื้อ ใส่หน่อไม้ดองกับข้าวตาชัยมีหนวด มา นี่ ใบมะกรูด นี่พริกขี้หนู ตาชัยซอยไว้แล้ว อืมน่ากินมาก ตาชัยตาชัยลืมซื้อขนมจีนมาไว้วันนี้ ไปให้มันเดือดอีกพัก เนี่ยน่ากินไหมพี่น้องนี่โอ้โหเนื้อชิ้นเบิ่มๆ แกงเนื้อหน่อไม้ดองหน่อไม้เปรี้ยวกับข้าวตาชัยมีหนวดอย่าลืมกดติดตาม ตาชัยด้วยนะ ช่องตาชัยมีหนวดอ่ะนี่ใส่หัวละพาไป ปิดไฟ โอเค อย่าลืมกดช่องติดตามตาชัยมีหนวดด้วยนะ กับข้าวตาชัยมีหนวดช่วยติดตามกันหน่อย เป็นกำลังใจให้ตาชัยหน่อยนะ กับข้าวตาชัยมีหนวดวันนี้แกงเนื้อใส่หน่อไม้ดอง อร่อยมาก ขอบคุณครับ สวัสดี